สิ่งมหัศจรรย์สำหรับชีวิตคุณเกิดขึ้นได้ที่นี่ Zen Network
สวัสดีค่ะ ดิฉันดารณีชีวกูล วันนี้ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงรายการปาฏิหาริย์แห่งชีวิตค่ะ วันนี้ ดาจะพาท่านผู้ชมมาพบกับ ชีวิตของคุณพี่ซามวัยผาแก้วนะคะ ซึ่งสิ่งปาฏิหาริย์แห่งชีวิตได้เกิดขึ้นกับเขา ซึ่งเขาต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดมานานแสนนาน และวันนี้เขา หายแล้วนะคะ พบกับคุณพี่ซามวัยผาแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณพี่มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
พี่มีอาการนิ้วล็อคค่ะ ช่วงจะเป็นช่วงตอนเช้ามืดค่ะมันชาแล้วเวลาช่วงเช้ามืดน่ะ
ค่ะ
พี่จะต้องค่อยๆแกะ ออกทีละนิ้ว
อืม
แบบเนี้ย
ค่ะค่ะโอ้ทรมานมากเลยเนาะ
จ้า เนี่ยค่อยๆ
แล้วปวดด้วยไหมคะ
ไม่ปวดได้แต่ชาอย่างเดียวจ้ะ
อ๋อจะชาตามปลายเส้นประสาทปลายนิ้วมือนี่ใช่ไหมคะ
ตาม จ้า จ้าแล้วก็มาแกะมือนี้ค่ะ
อืม
ทีละนิ้ว ออกอย่างเงี้ย
ค่ะเป็นมานานหรือยังคะพี่
3 เดือนกว่าค่ะ
โอ้โห
พอแกะเสร็จก็จะต้องค่อยๆนวดสองมือเนี้ยให้มันค่อยยังชั่วแล้วถึงจะไปไหนได้ค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นช่วงไหนคะพี่
เช้ามืดค่ะ
ช่วงเช้ามืดใช่ไหมคะ
จ้ะมันจะล็อกอยู่อย่างเงี้ย
โอ้กำลังจะทำงานเลยเนาะ
จ้ะจะลุกขึ้นหุงหา จะต้องค่อยๆเลาะออก
อ๋อแงะต้องค่อยแกะออกทีละนิ้วละนิ้วอย่างนี้เลย
จ้า จ้า
โอ้โหเนาะ
เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยแล้วก็มือนี้ทีละนิ้ว
ค่ะ
แกะ เนี่ยแล้วก็ค่อยๆนวดให้มันค่อยยังชั่วแล้วเราก็ลุกไปได้
อ๋อ อ๋อ
จะเป็นแบบนี้พี่ปวดหลังแล้วมันจะวิ่งลงขา
อืม
ชาขาค่ะ
อืม ชาออกปลายเท้าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
จ้าใช่จ้ะ
อ๋อแล้วยัง สาเหตุของการปวดหลังนี่เกิดจากอะไรคะ
พี่คิดว่าช่วงก่อนก็ว่าคิดว่าพี่ทำงานหนักแบกปุ๋ยแบกอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้คุณพี่สำวัยมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ชักดีขึ้นค่ะที่มีน้องดาได้แนะนำให้
อืม
ได้เอาอาหารเสริมตัวนี้ ก็จากปวดหลัง ก็ดีขึ้นไม่ปวดไม่วิ่งลงขาจากนิ้วล็อกก็ค่อยยังชั่วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณน้องดาที่ได้แนะนำให้พี่ได้ทานตัวนี้แล้วค่อยยังชั่วขึ้นมากเลยค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะ แล้วพี่มีวิธีในการรับประทานยังไงบ้างคะ
ก็พี่ก็ทานก่อนนอน3 เม็ดค่ะ
กี่เม็ด 3 เม็ดค่ะแล้วตอนเช้าได้รับประทานไหมคะ
ค่ะ ตอนเช้าไม่ค่ะรับประทานแค่ครั้งเดียว3 เม็ดแล้วตื่นเช้าขึ้นมามันจะเบาตัว
จะรู้สึกยังไงบ้าง
เบาตัวนิ้วเนื้อนี่ไม่ต้องแงะแล้วไม่ต้องล็อก
อืมแล้วอาการปวดหลังกับปวดขาเป็นไงบ้างคะพี่
ก็ดีขึ้น ตอนนี้แบกปุ๋ยได้ปกติ ไม่มีการปวดหลังแล้ว
อ๋อ ถือว่าเป็นชีวิตใหม่ของพี่ซามไวเลยนะคะที่ได้พบกับปาฏิหาริย์แห่งชีวิต หลังจากที่ได้พบกับเซนโปโลและวันนี้ชีวิตพี่ซามไวก็เปลี่ยนจากที่ต้องทนทุกข์เจ็บปวดกับโรคภัยไข้เจ็บมานานแสนนานวันนี้ปาฏิหาริย์มีจริงหลังจากที่ได้ทานเซนโปโลไปนะคะ พี่มีอะไรที่จะแนะนำหรือพูดคุยกับคนทางบ้านหน่อยไหมคะ
ค่ะ พี่ก็ขอขอบคุณน้องดาที่ได้แนะนำให้พี่ได้ทานอาหารเสริมเซนโปโลตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมอยากทราบว่า พี่เป็นโรคร้ายนี้มาประมาณกี่ปี แล้วกินไปกี่วันที่หาย ก็ขอให้ติดตามเบอร์โทรที่หนูจะบอกค่ะ 089 751 6388
และสิ่งปาฏิหาริย์แห่งชีวิตก็เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของพี่ซามไวผาแก้ววันนี้พี่ซามไวผาแก้วได้หายจากโรคร้ายที่ทนทุกข์ทรมานมานานแสนนานและขอขอบคุณเซนโปโลที่ให้โอกาสดีๆและสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของทุกๆคนและวันนี้หากท่านผู้ชมผู้ใดสนใจร่วมทำธุรกิจกับดานะคะก็ติดต่อหรือสอบถามได้ที่เบอร์ 0845236936 ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สิ่งมหัศจรรย์สำหรับชีวิตคุณเกิดขึ้นได้ที่นี่ Zen Network.